โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูครับ intro มา โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมก็ไอซี่นั่นแหละเออใครอะเนาะพี่ไอซ์แหละครับอืมสุดตึงนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นแอปที่มีชื่อว่า ว่าว่าอ่าหยอกเลยนะครับ Anime Soul Simulator นะครับผมก็ ซึ่งที่กลับมาเล่นนะครับ คือตอนแรกจะทำ อี พี เดียวเว้ย แต่ว่า อัปเดตสอง มันเอามาริโอดัสเข้ามาครับ ซึ่งผมชอบ หลายๆเกมนะที่ แบบมีเมริโอดัสซึ่งผมก็ อยากจะเล่นพวกเกมนั้นๆนะครับ ซึ่งเออผมชอบดูพวกเมริโอดัสอะไรอย่างนี้นะครับ ติดบาร์ไป cover อะไรอย่างนี้นะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็เลยจะชอบเล่นแบบแนวนั้นเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผม ซึ่งแบบนี้ก็ได้เอาเพิ่มเข้ามานะเนี่ยฮะหน้าปก เออคงเห็นกันแล้วล่ะ อืม ก็อันนี้ผมก็กำลังทำการสุ่มหาสัตว์เลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ยัดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ดูดิ ปึ๊บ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  คือแทบหมดแถบเหลือแค่ lucky กับเหลือแค่ super lucky กับ ultra lucky นั่นเองนะครับผมก็ เสียไปค่อนข้างเยอะนะครับ อืม เสียเป็นแสนนะครับผม นั่นแหละ แล้วก็ผมอาจจะไม่อยากใส่เสียงนะครับ เพราะว่า ดูนะ ซึ่งมันน่าจะรำคาญหูนั่นเองนะครับผม ผมขอปิดเสียงเล่นแล้วกันนะครับ อืม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำการฟาร์มนั่นเองนะครับผม แต่แป๊บนึงนะ ขอไป จัดตัวก่อน แนะนำการฟาร์มให้เร็วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายกันครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ การไม่ใส่สัตว์เลี้ยงครับ จะไม่มีผลต่อ damage นั่นเองนะครับผม เพราะว่า สัตว์เลี้ยงนี้เพิ่มแค่ อ่า คูณการ เพิ่มสายฟ้านั่นเองนะครับ damage มาจากไหน damage มาจากไอ้สายฟ้าก็คือ Energy นั่นเองนะครับผม Energy ยิ่งเยอะ damage ยิ่งเยอะตามนั่นเองนะครับ อืม ส่วนทำไงให้ได้ Energy เยอะๆในการคลิกหนึ่งครั้ง สัตว์เลี้ยงครับ นี่นะครับ จาก หมื่นไป M นะครับ ก็ซึ่งไปล้านเลย เพราะมันคูณเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่ง วันนี้น่าจะปิง ซึ่งเกมนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่า ไม่ต้อง ลงทุนกับสัตว์เลี้ยงในด่านล่าสุด ไม่ต้องเลยครับ เพราะว่าสมมุติคุณไปด่านสองอ่ะ คุณก็สามารถมาเอาพวกคาตาคุริแชงคูดในด่านหนึ่งไปใช้ได้ครับ เพราะว่า มันไม่ได้โหดกันเวอร์และราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับ ผมก็จะให้ดูราคานะครับ อันนี้ร้อยห้าสิบใช่ปะ ดูนะ อันนี้จะไปแสนห้าเลย ซึ่ง ห่างกันแบบสองสามหลักอะ เออ มันไม่คุ้มนะครับ เนี่ย มันก็จะค่อนข้างกากนะครับ นารูโตะ เนี่ย ดู อย่างผมอะ เนี่ย คือรีวายอะ ถึงมันจะโหด มาเป็นระดับม่วงเหมือนโงกุลใช่ไหม แต่ว่ามันจะโหดกว่า เพราะ เพราะมันเป็นรีวาย มันอยู่ด่านที่สูงกว่า แต่ว่า คุณจะมีเงินขนาดจะไปสุ่มหามันให้ได้ห้าตัวแล้วมาอัปเกรดปะ เห็นไหม ส่วนวิธีทำให้มันเป็นสีทองนะครับ เห็นไหม จากโงกุลธรรมดากลายเป็นทอง ก็วิธีนะครับ ก็คือจะต้องไปให้ถึง ดาวนามิก อืม นี่นะครับ แล้วก็วิ่งไป ตรงนี้ เห็นไหม Tiny Machine นะครับผม แล้วก็มีให้ครบห้าตัว ถ้ามีไม่ครบมันไม่ให้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แบบจะได้ไม่ได้ จะได้ไม่ได้ ไม่มีนะ อืม ผมขอปิด นี่ อันนี้ pop-up ก่อน จะได้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ส่วนอันนี้จะเป็นอาวุธนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ถืออยู่ในมือ เห็นปะ นี่ อาวุธพวกนี้นะครับ จะคูณ ไม่รู้ว่าคูณ damage ไหมนะ แต่คูณ energy อ่ะ น่าจะคูณ damage ด้วย เพราะผมว่าผมตีแรง เหมือนมันจะคูณทุกอย่าง มันจะเหมือน rebirth น่าจะประมาณนั้นนะครับผม อือฮึ โอเค ก็วิธีก็พูดไปก็คือ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีตอนท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะ ไปรี rebirth ให้ดูเลย การ rebirth นะครับผม ข้อเสียก็คือต้องเริ่มใหม่หมด แต่ว่า ดาบสัตว์เลี้ยงจะยังอยู่ แค่ทุกอย่างจะศูนย์นะครับผม ซึ่ง แนะนำให้มีดาบก่อน แล้วค่อยไปลงทุนในการ rebirth นั่นเองนะครับผม เพราะว่าแม้จะต้องมาเสียเวลานะครับ ส่วนมีดาบแล้วมันก็จะ ได้เยอะ เดี๋ยวจะ rebirth ให้ดูนะครับ เห็นไหม คือมันจะคูณเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคูณแบบไหน ว่าจะคูณเหมือนดาบหรือเปล่า แต่มันจะคูณสิบหกจากดาบอีกทีนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าดาบมีดาบเราช่วยได้เยอะจริงๆ อ่ะ ผมอัปเกรดคลาสละนะทุกอย่างเหลือศูนย์นะครับ แต่ว่า stat เราจะยังอยู่นะ และกดทีเดียว สองหมื่นห้าพัน นะครับผม ก็ <coughs> จะตีก็ตายปกติ เดี๋ยวจะพาไปพวกแบบโหดๆให้ดูนะครับ ให้ดู damage ไม่เจอขอไม่ตีนะครับ มันเสียเวลา อย่างตัวนี้นะครับ มีเลือดอยู่ เก้าหกสี่ นะ ตีปุ๊บ อ่ะดู damage ตรงนี้ดีกว่า รอบแรกตี สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ พออันนี้มันเพิ่ม เออโทษโทษไม้น่าจะโดนไม้นะมือ พอ energy เพิ่มนะครับ damage ก็เพิ่มตามนะเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่า energy มันเพิ่มเรื่อยๆเห็นป่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อน บางคนอาจจะคิดว่าทำไมพลังเท่ากัน แต่ตีไม่เท่ากัน ว่าผมมี game pass damage คูณสองนะครับ แล้วก็ได้ไวขึ้นเพราะว่ามี energy นั่นเองนะครับ แล้วก็มีคูณสองโซนครับ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าสายเติมนั่นเองครับ สายฟรีเป็นเรื่องปกตินะครับ อืม ดวงก็เหมือนกันนะครับ lucky อะไรอย่างนี้ครับ ก็นั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ตามร้านก็มี rate สิบแล้วนะครับ ก็ไปลงทุนซื้อ lucky ก็ได้นะครับ เพราะ lucky มันแค่สิบ Robux ใช่แล้วแค่สิบ Robux ก็ไปหาซื้อได้นะครับ ส่วน spin มันก็ สามสี่ บาท วิ่งเร็วขึ้นก็ไปลงทุนได้นะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้นิดนึงถึงจะช่วยไม่ได้เยอะนะครับ ต่อไปนะครับ วิธี แบบวิธีให้เร็วขึ้นกว่าเดิม ก็คือ แนะนำให้มาตรงนี้นะครับ บางคนน่ะ อาจจะอยากเน้นเป็นตัวละครตัวเองก็คือให้มาสุ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะช่วยในการใช้ skill ของ monster ครับ skill ของตัวเนี้ยมันจะมี skill นะครับ อืมในคลิปแรกที่ผมทำให้ดูแล้ว ซึ่ง skill มันน่าจะแรงตามความแรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะ แต่ legend ไม่น่าได้หรอกครับ เพราะว่ามันมโนนะครับเกมอย่าไปสนใจมันมาก ได้เป็นเอสมันอาคีมานั่นเองนะครับ ซึ่งบางคนที่เล่นไปอ่ะแล้วแบบพี่ครับทำไมผ่านด่านไม่ได้ครับ พี่ครับผ่านไม่ได้สักที วิธีผ่านนะครับ ต้องรับ quest ทำด้วยนะ อ่ะ อันนี้คือขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวผมจะบอกอีกที ผมไปตีก่อนแล้วผมตีแบบไม่ได้แรงแล้ว ก็โดนลาด เพราะว่าพลังเรามีอยู่แค่หนึ่ง เอ็ม นะ อืม ดาบเดียวกันเห็นไหมแต่ทำไมเขาแรง ก็ จะพูดอะไรวะ เออ เมื่อกี้นะครับ จะเป็นบอสนั่นเองนะครับผม ซึ่ง Rider Boss have a ห้าเปอร์เซ็นต์ chance to drop accessory นะครับ accessory accessory เอออืม แต่ผมเคยได้ drop ยานะ ซึ่งค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่ว่าต้องโหดนะ ถ้าสมมติไม่โหดแล้วมาตีแบบเสียเวลานะครับ อย่าไปตีเลย นี่บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเสียเวลานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ พอรับ quest เสร็จอะตีเสร็จปุ๊บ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 ตีเสร็จไม่ใช่มันเอาตีนี้ห้าตัวใช่ไหมจบเกมปุ๊บตีห้าตัวปุ๊บรับ quest อีกรอบ เราจะได้ที่สุ่ม skin มาหนึ่ง ถ้าคุณตัวดีอยู่แล้วก็เก็บไว้ก็ได้เผื่ออนาคตมันจะเปลี่ยนตัวหน้าตู้แต่ไม่รู้อนาคตอนาคตไหนนะ แล้วก็เข้าประตูมาเลยปึ๊บ น่าจะเริ่มเหนื่อยละต้นเกมอ่ะ มันจะมี auto click ฟรีอยู่อันขวานะครับอันนี้ผมไม่รู้เพิ่งมารู้เหมือนกัน ก็ตี ฟาร์มไปปึ๊บ เอาแบบชิวๆเลยครับก็ก็จะฟาร์มไป auto click ไว้ได้นะเปิดค้างไว้ย่อจอดู YouTube ชิวๆนะครับเพราะต้นเกมไม่ได้ง่ายอยู่แล้วครับมันจะมานานอยู่แล้ว มันจะสบายตอนกลางเกมนั่นเองนะครับหลังเกมก็จะเจอพวกมอนโหดอืม พอเรามีเงิน สมมุติเราได้มาสี่แสนใช่ปะอ่ะ จะตีให้ดูใหม่นะครับ อย่างเช่น เรา ได้มาสองแสนหก ซึ่งถ้าผมไม่มีคูณสองก็คือหนึ่งแสนสาม น่าจะประมาณนี้ ก็ให้มาที่เติมอันนี้ไม่ผมไม่รู้นะว่ามัน ได้เยอะเพราะว่า เรา <coughs> rebirth ด้วยหรือเปล่าแต่ว่า พอคุณมีเงินสักแสนสองแสนอะ ให้มาที่นี้นะครับแล้วก็แนะนำก็คือ ให้ตั้งค่า ปิดให้หมด เปิดแค่เปิดไว้แค่ Epic กับ Legendary นะครับผม นี่ผมปิดไว้ผมจะฟาร์มงูกุลไง ก็มาสุ่มให้ได้สองอันนี้นะครับ เพราะว่าคุณยังไม่ถึงเมืองสามซึ่งยังอัพตัวไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าพอคุณถึงเมืองสามอะยังไงคุณก็ต้องใช้เมืองสองแหละเพราะว่า ไม่งั้นมันจะช้า อืม คุณก็ มาฟาร์ม ได้ได้ตัวดีๆปุ๊บ ส่งให้ดู แล้วก็เปิดไปครับแต่ว่าผมมีสามตัวอาจจะใช้เวลามากเร็วกว่านิดนึงก็ อืมแต่ว่าคุณมีหนึ่งตัวก็ถ้าถ้าคิดจะสุ่มอ่ะมันได้อยู่แล้ว ถ้าใช้เวลานั่นเองเหมือนเดิมครับใช้เวลา ทีก็ต้องใช้เวลาไปเรื่อยปกติ พอได้ปุ๊บ ได้ตัวดีอุ้ยได้ตัวดี ก็ไปฟาร์มให้เสร็จนะครับ เอาเท่าที่คิดว่ามันฟาร์มง่าย แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ปุ๊บมาตีก็ตีตายทำ quest เสร็จไปตีตัวนั้นต่อซึ่งเป็นวันให้ตีสามสิบสี่สิบตัวนั่นเองนะครับซึ่งไม่ใช่น้อยๆก็คือ <coughs> ในระยะเวลาเนี้ยเราจะมีเงินแน่นอนครับซึ่งตอนเนี้ยเราจะไม่มีอะไรให้ทำเงินอ่ะจะไม่มีเงินให้เสียนอกจากสุ่ม ตัวสัตว์เลี้ยง ผมก็แนะนำให้เอามาสุ่มอันนี้นะครับ ก็คือถ้ามีเงินเหลือสุ่มสัก รอบสองสามรอบสี่ห้ารอบก็ได้ครับเผื่อว่าดวงดีจะได้เป็น epic ของอิทาจิ ซึ่งได้มาก็จะมี power ที่เยอะกว่านิดนึง ก็ดี ก็จะได้พอฟาร์มก็จะไวขึ้น บางคนที่ใส่โค้ดไปในคลิปที่แล้วของผมนะครับก็จะมีน้ำยา ก็ใช้ไปเถอะครับเพราะว่าขวามือรูปปฏิทินเนี่ยครับคือคุณ เอ เอฟ เค ถึงอ่ะ คุณก็สามารถรับน้ำยาได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สามารถกด reset ได้ซึ่งใครขี้เกียจรอแบบ โอ้พี่แม่งดูดิตั้งหกชั่วโมงใครจะมานั่งรอรับกด reset ครับอันนี้ก็จะห้านาทีได้ขวดนี้เลย พอพี่เริ่มพอพี่ฟาร์มแล้วพี่ก็จะ ใส่อย่างนี้ครับ แต่ก็แน่นอนครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันให้ reset ใน สิบ ชั่วโมง ซึ่งยังไงมันก็ต้องถึงอันนี้แล้ว พอ reset ไปแล้วยังไงมันก็ต้องถึง แล้วก็ต้องรออีก สี่ ชั่วโมง ซึ่งเกมมันก็เป็นการตลาดของเกมนะครับ อืม เพราะว่าถ้าเกมไม่ทำอย่างนี้ <coughs> คนก็ออกเกมเราได้ของเขาก็มาปั๊มเรื่อยๆ ถูกปะเห็นไหม damage ผมก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็สามารถโหดได้เพียงแค่มีสัตว์เลี้ยง คุณก็เหมือนกันครับ มีสัตว์เลี้ยงก็โหดได้ จะใส่ให้ดู ไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเองไงนะ จะปิดของคนอื่นได้ เซ็งมากเลย เดี๋ยวจะตีให้ดูสักพักนะครับ ดูดิ เพิ่มไวมากเห็นไหม แปดสิบห้า เก้าสิบเก้า อันนี้ก็โดนทีเดียวตายละ เพราะว่าเราโหดละ <coughs> จากตีมันหลายทีนะครับ เดี๋ยวจะวิวัฒนาการให้ดู คือตีให้ดู อันนี้ที่ผมอาจจะฟาร์มไว้ด้วยเพราะว่ามี fast fast click นั่นก็คือฟันไว อ่า ก็ใครที่ฟันช้าก็สู้ๆนะครับ ใช้เวลาในการต่อสู้ เพราะว่าคุณสายฟรี นั่นเองนะครับ อย่าไปยึดติดกับการเติมมากนะครับ ใครที่ไม่ไหวที่จะเติมก็ไม่ต้องเติมนะครับ เพราะว่าไม่เติมก็เล่นได้ครับ เกมมันก็เป็นเกมฟรีอะเนาะ <coughs> ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อืม ส่วนใครที่อยากจะฟาร์มนานๆให้คุ้มๆนะครับ ก็แนะนำให้ เอ เอฟ เค monster ที่คิดว่าเราตีได้เร็วที่สุด และได้เงินเยอะที่สุด อย่างผมเนี่ย อะ สมมติผมตีไอเนี่ย ตอนแรกก็ตีเข้า อันนี้เพิ่งไป rebirth ไง ก็อาจจะตีช้าหน่อย แต่ว่าหลังๆอ่ะ ค่านี้จะเยอะ มันก็จะคุ้มละ เราก็ตีไปนะครับ ปล่อยค้างไว้เลย แต่ใครที่จะใช้ auto click แต่ทั้งคืนอ่ะ ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ auto click ฟรีนะ ให้ใช้เมาส์ใช้แอป auto click ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ดับ ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะดับไหมนะ อืม ไม่อาจจะได้ไม่ดับเนี่ย โค้ด ใครที่อยากได้โค้ดก็ไปดูคลิปเก่านะครับผม เพราะว่าใส่ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็เล่นให้ดูแล้ว ใครที่อยากจะเล่นไม่เป็นนะครับ ก็ลองไปดูได้ แต่ว่าไม่ได้สอนเล่นนะครับ ก็แค่ไปลองเล่น แต่คลิปเนี้ยอาจจะก็คลิปเนี้ยก็ให้ดูระบบ อืม ให้ดูนะครับ เพราะว่า อืม นั่นแหละว่ามีอะไรบ้างเทคนิคต่างๆนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือใครที่อยากฟาร์มแบบแนวพวกนี้นะครับ ก็สามารถทำ quest ได้ก็คือฆ่าร้อยตัว ถ้าคุณอยากปั๊มร้อยตัวก็คือกลับมาโลกหนึ่งนะครับ แล้วก็ auto click โลกหนึ่ง เออ ก็คือตีมอนโลกหนึ่งพวกโง่ๆนั่นแหละครับ ให้ครบร้อยตัว คุณก็จะได้บวกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้ไวขึ้นนิดนึง อ่ะ ห้าร้อยคิวเห็นไหม อีก อ่าหนึ่งพันคิว สามพันคิวอ่ะ กระเป๋าก็จะเป็นพวก ไอฮีโร่ครบในเมืองนั้นๆน่ะ ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้จะการติด critical chance นะครับ ก็ซึ่งฆ่าบอสสิบห้าตัวนะครับ ซึ่งไม่ยากเลย ครับใครที่เริ่มมีพลัง ก็ไปตีพวกบอสกากะในโลกหนึ่งโลกสองก็ว่าไปนะครับ มันก็มันก็แค่เป็นการใช้เวลานะครับผม ซึ่ง ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ อืม อันนี้ก็คือ ไปได้ได้ไปเมืองติดบาป ซินคิงดอมก็จะได้ใส่อีกตัวหนึ่งผมก็จะกลายเป็นเก้าตัว ครับ นี่ก็จะเป็น quest ของมันเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับทำทำไป เกมมันแนว auto click เสียเวลา เอ เอฟ เค นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้ว ใครจะเติมก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเติมก็ไม่ต้องใช้นะครับ นี่ผมก็เล่นไปตั้ง อืม เห็นไหม แปดชั่วโมงก็ยังต้องก็ต้องเล่นอยู่ดีนะครับ เพราะว่า เติมมันก็ไม่ได้ช่วยทุกอย่าง เห็นนะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้นิดนึงก็คือ เริ่มมาก็ ก่อนจะ rebirth ครับ rebirth ก็ค่อนข้างถูกนะครับ ก็ ฟาร์มให้ได้สัตว์เลี้ยงหนึ่งเซตเซตนั้นนะก็คือไม่ต้องโหดมากนะครับ ได้เซตหนึ่งไป rebirth แล้วก็ฟาร์มให้ได้เซตที่สองนะครับ เซตที่เอ๊ะเซตที่สองเซตที่สามนี่แหละ อืม แล้วก็ไป rebirth อีกสักรอบก็ได้ครับ แล้วก็ครั้งเนี้ย ฟาร์มให้ไปโลกสามก่อน ให้มีดาบสักเล่มสองระดับหนึ่งระดับสองก่อน แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงระดับ เอ้ยช่วย มีสัตว์เลี้ยงที่โลกสองอะ โหดพอสมควรก่อน เอาไปเป็นแบบไอ้นี่ก่อนนะครับ ให้แบบ โหดๆไวๆหน่อย แล้วก็ไป rebirth แล้วคุณก็มาเล่นฟาร์มดาบ ไป rebirth แต่หลังๆเริ่มแพงละ คุณก็เลิก rebirth ไปก่อน มาอัพดาบกับสัตว์เลี้ยงดีกว่าครับ พอมาโลกสี่ปุ๊บ พอตีมอนไปสัก สามสิบสี่สิบตัว เงินจะเริ่มเหลือละ คุณก็มา เอ เอฟ เค ตรงดราก้อนบอล เอ เอฟ เค สุ่มดราก้อนบอล แล้วก็ตั้งค่า ลบให้หมด คุณจะเก็บ Legendary Epic ไว้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะมี พลังแบบมีแบบความแบบมีตัวอย่างนั้นแล้วหรือเปล่า ต้องการแค่ตัวไหนบ้าง อย่างผมก็จะต้องการแค่โงกุลนะครับ ก็คือเอาไว้ อ่ะ ได้ดูราคานะครับ ค่อนข้างแพงนะครับ ดูดิ ร้อยห้าสิบทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปให้ดูดาบว่าดาบใช้กี่บาทของในตอนนี้ ผมอาจจะตัด เอ้ย ผมจะตัดคลิปเป็นบางช่วงนะครับ เพราะว่า บางทีอาจจะพูดแบบพูดแล้วมันเลื่อยเปื่อย ก็จะตัดตัดไปบ้างนะครับ อืม อันนี้ก็จะหนึ่ง คิว ดี เห็นไหมก็คือมา T เสร็จก็จะไป เฮ้ยหนึ่ง คิว ดี เออหนึ่ง T เสร็จก็จะไปหนึ่ง คิว ดี น่าจะใช่นะครับ อืมอย่างนั้นแหละ ก็งงกับค่าเงินวะใครที่อยากรู้ค่าเงินนะครับ ก็ไปดูได้นะพวกแบบค่าเงินหลักเงินอะไรเงี้ยครับ ว่า M เสร็จไปไหนต่อไป B ไป T อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับ ผมก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย